โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มันตายไปแล้วน่ะ
ก็ตายไปแล้วนะตายหลายรอบจัดเลย
พี่บอกว่ามาเทสเต้าแก๊งเร็ว เทสเต้าแดง พี่วิลเลียมพาคนมาเทสแดง
ใครใครชื่ออะไร
มาเทสเข้าแกงครับ
มีนามว่าอะไรครับ
ชื่อหลอดครับ
โหเฟี้ยวหลอดโอเค
รู้จักด้วยเหรอวะ
รู้ว่าพี่ดู TikTok น้อง
โอ้จบเลย
หัวแข็งกู สภาพ
รู้จักเพราะว่าดู TikTok แปลกใหม่ดีว่ะ
แล้ว story เราจบแล้วเหรอ
story กับใคร
เก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะที่เราบอกพี่
มึงมึงเล่นวันเดียวเองรีเดียวไม่ใช่วันหนึ่งด้วย
ใช่เหรอใครชนะ
แพ้หนูแพ้
สาระปะเนี่ย
จริงๆจริง
เอาดี ใช่เหรอ
ใช่ ไปดูดวงกัน
แต่เขาบอกว่าถ้าโดนดวงต้องโดนที่แลนเขียว
อะไรดูแลนขาวดีแม่งสุก
เออ
ถูก
ใช่เหรอแลนขาวแม่นสุดเหรอ
ถูกต้น
ห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่สามพันห้า
ข้างล่าง
อะไรนะ
สามพันห้า
ไม่ดวงมันแพงจัง
คนมีคู่ก็จะเป็น
ดวงหนึ่งนี่มันล่อพี่ครึ่งบัญชีเลยนะ
จัดสรรเวลาให้ได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น
พี่ดูแล้วนะ
โอเคมันตู้ปลอมตู้ปลอม
พี่เราจะกดดู Love Relationship ใช่ไหม
ใช่
ปึ้ง King of Swords
คือ
อาจจะไปถูกใจคนที่มีลักษณะ ดูความมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเรียบร้อยดูแข็งแข็งทื่อๆสักหน่อย แต่จริงใจไม่ใช่น้อย
พี่ไปตกหลุมรักใครดิใครเป็นผู้ใหญ่
จะเข้ามาพูดคุย
ใคร
แต่ก็ยังไม่ค่อยอ๋อนั้นไอ้นี่ไม่ใช่ไปข้างๆอ๋อนี่พี่อ๋ออันนี้มันพี่ดูของพี่ละ อาจจะตกหลุมรักเด็ก
เอาอีก
สูทสีแดง
เกมได้ไพ่ซ้ำว่ะ
มันเขียนแบบนั้นเลยเหรอ
เด็กอาจจะมีชอบแบบว่าชอบกลับ และชอบมาก
มัวละ
ต้องดูของคนมีคู่หรือคนโสด
ต้องดูของคนมีทู่
เป็นช่วงที่ละเลยในความ รักความสัมพันธ์ ไม่ได้แสดงออกถึงความรัก ความห่วงใยให้ต่อกันเลย ใช่ไหมนะ บางคู่ถึงขั้นเบือนหน้าหนี แต่ก็อาจจะดีในอนาคต ถ้าสมมติคุยไปนานๆก็ ทั้งคู่ก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆจนแต่งงานและมีลูกมีหลานด้วยกัน
โอ้
หาแต่งงานเลยเหรอ
อุ้ยทำไมดีอ่ะ
มีลูกไหม่ล่ะเลยไงไอเกลอินจะมีลูกแล้วเหรอ
มา
ไพ่ใบนี้ดีมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ของหนูเขาบอกว่า คุณจะได้เจอ
ฮัลโหลเพื่อ
กับคนที่เขารัก
น
เอ้ยเจอกับคนที่คุณถูกใจ
ห้าสี่สี่
ซึ่งทำให้คุณได้ตกหลุมรักเขา หรือหลงเสน่ห์ของเขา
อืม
เพราะฉะนั้น
ไม่ไม่ใช่ห้าสี่สี่พี่เจ็ดห้าสาม
อย่ารีบร้อนจนเกินไป
เจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งไม่ผิด
ค่อยๆศึกษาดูใจตังดีกว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจไวไป
อันนี้อ่าน
บางทีผลลัพธ์ก็ไม่ใช่ว่าดีนะ
แหม ใช่
เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้
อ่านนี่มันอ่ะ
ทำนู่นทำนี่
ฮะ
อ่านเองมันอ่ะคิดเองมันอ่ะ
อ่านเอง
คิดเองมันอ่ะ
ไม่คิดเนี่ย
เหมือนดวงพี่แบบกุดๆเลยอ่ะ พี่ขอลองอีกใบนะ
มันรอมันรอหนีไม้มันก็ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าใบที่สองมักจะดีกว่าใบแรก เขาบอกใบแรกไล่ดวง
พา พามิเกล
นี่พี่ดูอีกใบละ
มิเกลบอกว่าแลนด์ขาว
ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นถึงความรักตอนนี้ที่ อยู่ห่างไกลกัน แต่ก็ยังมีความคิดถึงกันเหมือนเดิม แล้วก็อะไรนะ ให้ความสัมพันธ์ กับความรักทั้งคู่ น่ารักสุดๆเลย มีคนแอบ คิดถึงเหรอ
คิดถึง ไม่ได้ต่อตั้งนานน่ะ
มันกอดกันต่อหน้าต่อตาเลยเหรอวะเฮ้ย
เอาแล้วทำไมต้องปิดอ่ะ
เย้เดี๋ยว เอาหูมาออกหรือยังเนี่ย เอาหูมาออกหรือยัง
คิดถึงแค่ไหน
แค่พี่อ่ะ
พี่ก็คิดถึงแค่หนู
โอ้ยจะอ้วกเออเออคิดถึงกันไปเถอะ ที่เนี่ยไม่ต้องอายคนหรอก คือตอนเนี้ยเราอ่ะมาดูคนรักกันอยู่ที่แลนด์ขาวเหมือนเป็นกอของคองอเลยอ่ะเพื่อน
พี่หลอดไปนอนเตียงม้าไปเดี๋ยวเดียวพาไป
อืม กอดกันเนี่ย
โอเคครับ
ใช่ อยู่ไหนนะ เพื่อนอยู่ที่บ้านเหรอ โอเคดับไป ใช่ ก็นั่งรถอยู่ไง
พี่หลอดขับให้หน่อย
โอเค
มันเปลี่ยนที่ยังไงเหรอ
กดขอไข่
ขึ้นมา
ไอไปส่งบ้านไอ้นี่หน่อยเดีย